MG5 นะคะคันนี้เครื่อง 1.5 ปี 2021 เกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายไม่ปวดขานะ แล้วก็ใครที่กำลังมองหารถสวีทกับแฟนนะคะ อยากได้เป็นทรงหรูๆหน่อยจัดคันนี้ได้เลย 7,100 บาทตลอดสัญญานะจ๊ะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ราคาขายที่ 419,000 บาทซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี ได้รถสวยๆ สีขาวตัดโครเมียมล้อเดิมโรงงานกระจกมีไฟเลี้ยวนะคะ นี่ปุ่มล็อกรถอัตโนมัติสลูปสลูปนะจ๊ะ เปิดได้เลยอ่ะดูภายในบ้างภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีหน้าจอนะคะ เกียร์ออโต้เลขไมล์หลักหมื่น เลขไมล์20,000เบาะหนังรอบคันนะคะดำตัดแดงสวยมาก ทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้ากุญแจ keyless ปุ่ม push start นะคันนี้ สวยสดงดงามนะคะ จบครบในคันเดียวเลยนะคะ แฟนปลื้มแน่นอนจ้า มา ถัดมานะคะเป็นห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างแบบนี้เลยนะ ขึ้นยากลงยากแล้วก็ฮิตซื้อกันนะคะ เพราะว่าทรงรถเขาสวยข้างหน้าค่ะมีกล้องถอยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะ แล้วก็คันนี้นะ เป็นเก๋ง4ประตูนะคะ นี่อยู่ครบหมดนะอ้าวใครสนใจอยากได้นะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาที่ส่งได้ฟรีถึงหน้าบ้านรับได้แน่นอนจ้า